เอ้ย ไม่ถึงอ่ะพี่ปลื้ม เอ้ยได้แล้วได้แล้วเฮ้ยโอ้ย พี่ปลื้มลงกันเลย <laughs> ปลื้มสู้ๆพี่ปลื้มพายผิดทางพี่ปลื้มพายผิดทางเร็วแล้วพี่ปลื้มเข้าป่าแล้วเข้าป่าแล้ว แมวเหมียวหลงเข้ามาในบ้านเราเหรอ
ใช่ มันมันหลงแม่
โอ้มันหลงมาจากไหนเนี่ยบ้านเราไม่ได้เลี้ยงแมว
มันหลงมาจากป่า ป่าปะ
ป่าข้างหลังนู้นเหรอ
ข้างหลังนู้นน่ะ
เหมียวอย่าเล่นกับเขานะเดี๋ยวเขางับเอา
มันจะอยาก
ถ้าเราเลี้ยงเขาอ่ะ เขาจะอยู่บ้านเราเลย
เขาจะ เขาเขาเขาจะอยากอยู่อยู่
อยู่บ้านเราเลย
อยู่อยู่เมืองแล้วอ่ะ
พี่ปลื้มไปเถอะเราไปเตะบอลกันดีกว่าไปเร็ว
โดนหัวแล้ว
เตะบอลกันเตะบอลกันช่วงนี้กำลังบอลโลกเลยเตะกับน้องโชคด้วยอ่าช่วยกันช่วยกันช่วยกัน โอ้
คาราเบลคาราเบล
เอ้า
คาราเบล
<laughs> โอ้พี่ปลื้มเตะมั่วเลยอ่ะ โอ้ โอ้ย เกือบไปแล้ว
เก่งแล้ว
โอ้ยเตะได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยอ่ะนี่ เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย
ตกมา
ระวังตกบ่อนะเด็กๆโอ้ฟรีคิกอย่างรุนแรงเหรอ อืมตุ้มเฮ้ย โอ้ย เรียบร้อยเลยพี่ปลื้ม
เออแล้วเราจะทำยังไงดีอ่ะ
ไม่รู้ว่าเก็บไม่ถึงอ่ะ
อยากเก็บอ่ะ
เดี๋ยวลองหาอะไรเขี่ยดูนะเดี๋ยวลองเขี่ยดูนะ อืออือ เอ้ย ไม่ถึงอ่ะพี่ปลื้ม เอ้ยได้แล้วได้แล้วเฮ้ยโอ้ย กระเด็นไปนู่นเลยพี่ปลื้ม
ไม่น่าเตะลงมาตรงนี้เลยอ่ะ
พี่ปลื้มไม่ต้องเศร้า
ทำยังไงดีอ่ะ
อืมทำยังไงดีล่ะ
ทำยังไงดีอ่ะจะลงไปเก็บถึงจะลงไปเก็บได้อ่ะ
มันไม่ลอยเข้าฝั่งด้วยอะดิเรื่องของเรื่องเนี่ย
ใช่
ทำยังไงดีอ่ะ
อ๋อพี่ปื้มรู้แล้วจะเอาแพแพยางสูบลมลงไปเก็บดีไหม
เออใช่ละสิเรามีแพยางอยู่นี่นะลองไปเอาแพยางเพื่อจะลงไปเก็บลูกบอลกัน เร็วไปเอามาเร็ว
ซ้ายขวา
ซ้ายขวาซ้าย
ซ้าย
ซ้ายขวาซ้าย
ซ้ายขวา ซ้าย
ทำไมอลังการจังพี่ปื้ม
ซ้ายขวาซ้าย
วันนี้เราเหมือนทหารเลยเพื่อจะไปเก็บลูกบอลลูกเดียวพี่ปลื้มไป เราพร้อมลุยกันแล้วซ้ายขวาซ้าย
เต็มคาราเบลคาราเบลคาราเบล
ลูกบอลต้องเอามาคืนให้ได้เลยนะพี่ปลื้ม
ไป
อ่าพี่ปลื้มลงก่อนเลย
ไป กลัวกลัว
อ่าพี่ปลื้มลงก่อนเลย <laughs> รองเท้าไม่ถอดเลยเหรอ
ใช่
โอเคไม่เป็นไรไปพี่ปลื้มพ่อไปด้วยหลบเร็ว
เต็มคาราเบลคาราเบลคาราเบลเบล
พี่ปลื้มหลบแล้ว หนึ่งสองสาม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เหตุการณ์นี้พี่ปื้มอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะพายเรือเป็นไหมเนี่ยทำไมหมุนไปหมดเลยอ้าว โอ้ เด็กๆห้ามมาทำเองโดยเด็ดขาดนะพี่ปื้ม ใช่ไหม
ใช่
ต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองพี่ปื้มบอลเราอยู่นู่นทำไมเรือเราหมุนอยู่อย่างนี้เอาพ่อช่วยตีขาเอา เอา เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
ได้อยู่นะ
พายไปทางนี้ พายไปทางโน้นพี่ปื้มพายไปทางโน้น
ถอยหลังเลยอ่ะ
เออ
ตอนนี้เราอยู่บ่อ บ่อบ่อวัชชันอเมซอนนะ
เราห้ามตกไปด้วยใช่ไหม่
ใช
ถ้าตกลงไปเราจะถูกปลาช่อนอเมซอนกิน
ปลาซอนอเมซอนกินเลย
ใช่เราต้องเอาบอลมาให้ได้ เอ้ยทำไมหมุนอย่างนี้ นู่นบอลบอลเราอยู่ตรงนู้นอีกไม่ไกลบอลเราอยู่ตรงนู้นพี่ปื้มสู้ๆพี่ปื้มพายผิดทางพี่ปื้มพายผิดทาง
หักไปทางนี้หักไป
เอาเอาพอจะเลี้ยวให้
หักไปทางนั้น
เอาไปเลี้ยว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  ทำไมทุลักทุเลอย่างงี้ นิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียว เราต้องได้เตะบอล ลูกบอลของเราจะได้แล้ว
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องแล้ว
ถึงแล้วพี่ปื้มพายเรือเก่งมากโอ้โหพี่ปื้มพายไปแล้ว เอาจะได้แล้วจะได้แล้ว
เย้
ได้แล้วได้แล้ว เคลียร์มา
เชียร์เชียร์เชียร์
เคลียร์เคลียร์เฮ้ย เย้ ตอนนี้พี่ปื้มกำลังจะเดินทางกลับนะครับเราได้ลูกบอลกลับมาแล้วเพื่อนๆไปพี่ปื้มเข้าฝั่ง เข้าฝั่งกัน โอ้พี่ปื้มพายเรือไปแล้ว อีกไม่ไกลฝั่งอยู่ตรงนู้นพี่ปื้มเอาพ่อช่วยเลี้ยวพ่อช่วยเลี้ยว
ไม่ต้องเลี้ยว น้ำมันจะใส่น้ำหมดแล้วตอนนี้เราเป็นสัตว์มาหาแล้ว
ปลาช่อนอเมซอนจะกินขาเราแล้วแล้วพี่ปื้มแล้วไปแล้วไปแล้วท่าเรือยิงไม่ไกลท่าเรืออยู่ตรงนู้นแม่รอรับเราแล้ว แม่รอรับเราแล้วพี่ปื้มเข้าป่าแล้วเข้าป่าแล้ว เออนิดเดียวพี่ปื้ม ลูกบอล เอาลูกบอลไปก่อนเลยลูกบอล
บอกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปื้มทำเอง
อ่ะพี่ปื้มขึ้นมาเลย
พ่อพ่อเดี๋ยวพี่ปื้มทำเอง
พี่ปื้มโยนบอลขึ้นไปบนฝั่งเลย
อ่ะพี่ปื้มขึ้นมาเลย
ปื้มโยนบอลขึ้นไปบนฝั่งเฮ้ย ปื้มมาไม่เรือหมุนอย่างนี้อ่ะ เออเอาเดี๋ยวกลับ โอ้ยเราเข้าท่าเรือเดิมเลย เราเข้า
วัน
ตอนนี้พ่อนอนรอแล้วพี่ปื้มไม่อยากเข้าท่าสักทีหนึ่ง
พ่อพ่ออยากนอนหลับหรือหรือว่าพี่ปื้มหรือว่าพี่ปื้มอยากพ ไปตรงอื่นเนี่
ไปไปพี่ปื้มอีกนิดเดียวท่านี้มันติดไม้
ย
เราต้องเข้าท่านู้นจะเข้าท่านี้ใช่ไหมยื่นไม้ไปให้แม่ยื่นไม้ไปให้แม่
มา
ยื่นไม้ไปให้แม่พี่ปื้ม
ยื่นไม้พายมา
ยื่นไม้พายไปให้แม่
ไม่ตรงนั้นไม่เสมอ
โอ้พี่ปื้มจะเข้าท่านู้นแล้วครับเปลี่ยนท่าแล้วโอ้โหทำไมน้ำเปียกไปหมดแล้วเนี่ย ว่าจะไม่เปียกแล้วเนี่ย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว พี่ปื้มสู้ๆพี่ปื้มอีกนิดเดียว เย้อีกนิดเดียวจะถึงฝั่งแล้ว นิดเดียวพอจะช่วยเออ เออเออ ถึงฝั่งแล้วพี่ปื้มขึ้นพี่ปื้มขึ้นพี่ปื้มขึ้น พี่ปื้มดึงพ่อหน่อย
ไม่ดึงหรอก ไอ้บอยพ่ออยู่ตรงนั้นแหละ
เอาไปก็ได้ เอาปื้มดึงพ่อหน่อยเออเออเออ และแล้วตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาแล้วเย้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเล่นบอลกันมาตอนนี้เรามาเล่นบอลกันต่อเลยพี่เพิ่มมาเตะเลย เย้ อ่ะเด็กๆได้บอลคืนมาแล้วครับเพื่อนๆเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าถ้าเรามีปัญหาอะไรเราค่อยๆคิดนะเราจะคิดออกแล้วอย่าไปเก็บบอลเองโดยเด็ดขาดนะถ้าไม่มีผู้ปกครองอยู่เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
บายบายสวัสดีครับ
เอา เล่นบอลกันเร็ว